สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาอาศัยอยู่แถวจังหวัดนครพนม เขาได้เขียนบอกเล่าว่า พ่อของเขาเป็นทหารลาว แม่เป็นคนไทยนครพนม ตอนที่ตายในอดีตชาตินั้น ป่วยหนัก หลับไป ตื่นมาอีกครั้งก็มาอยู่ในที่มืดมิดมาก ขยับตัวก็ไม่ได้ แต่ก็ได้สังเกตว่าได้ยินเสียงแม่พูด เราก็รู้เลยว่าเรามาเกิดแล้ว รู้สึกโล่งใจ และตั้งใจท่องชื่อพ่อแม่ เมีย และลูกๆ เวลาเรานอนหลับไปในแต่ละวัน เราตื่นมาก็จะท่องชื่อพวกเขา นอนหลับหลายๆรอบ เวลาตื่นขึ้นมาก็ทบทวนความจำของตัวเองรู้สึกเบื่อก็เลยท่องเอาแต่ชื่อของคนใกล้ชิด คือพ่อ แม่ และชื่อหมู่บ้าน ต่อมาก็เหนื่อยที่จะต้องท่องจำ แต่ก็ยังมีความอดทนอยู่ ตอนที่อยู่ในท้องแม่ก็ต้องฝึกขยับแขนขา แต่แขนขยับยากที่สุด แต่ขาเราขยับได้ และเริ่มจะแข็งแรงขึ้นทุกวัน เราก็หมุนตัวเล่นอยู่ในท้อง เหมือนจะเหาะได้ แต่มันสบายมากจนรกมันพันคอ แต่พอตัวโตขึ้น ก็ชักจะอึดอัดขึ้นทุกวัน จนจะขยับแทบจะไม่ได้ ขาก็ขดอยู่ที่เดิม จนปวดมาก วันหนึ่งตัดสินใจว่า ตายเป็นตาย ท้องแม่จะฉีกขาดเราก็ยอม เพราะอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องตัดสินใจถีบอย่างแรง ได้ยินเสียงแม่ร้องอย่างทรมาน เกิดความสงสารแม่มาก เลยต้องหยุด แต่ก็หยุดได้ไม่นานต้องหาทางออกให้ได้ เลยต้องถีบจนศีรษะเรามันพลิกลงไป ยิ่งทรมาน จะกลับไปที่เดิมก็ไม่ได้ ต้องถีบแม่ แม่ก็ร้องไห้อย่างหนัก รู้สึกว่าพ่อได้พาแม่ไปส่งโรงพยาบาล ที่นครเวียงจันทน์ในสมัยนั้น พวกหมอและพยาบาลก็พากันออกไปทานข้าว ปล่อยให้แม่อยู่ในห้องคนเดียว ผมก็อยากจะออกท้องแม่อีกครั้ง เลยตัดสินใจถีบแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าหัวออกมาได้ ได้ยินเสียงแม่บอกว่าช่วยหน่อย ช่วยถีบแรงๆ แต่ก็มีเส้นบางๆ เหมือนอย่างสติ๊กรัดตัวและรัดคอเอาไว้ แน่นมาก เหมือนมันจะบาดตัวผม และเจ็บมาก ผมก็ถีบสุดแรง จนกระเด็นเกือบจะตกเตียง แม่เอาขาหนีบไว้ ถ้าตกเตียงไป หัวก็คงจะแตก เพราะเตียงอยู่สูงจากพื้นและพื้นเป็นปูนด้วย พยาบาลกับหมอก็ไม่มาสักที แม่ผมก็เลยส่งกระแสจิตไปหาพ่อ พ่อผมก็รู้สึกไม่สบายใจ อยากจะมาหาแม่ที่โรงพยาบาล เลยปั่นจักรยานออกมาที่โรงพยาบาล และถามหาห้องแม่ผม ก็มาเจอว่าคลอดแล้ว ก็จึงเดินไปบอกหมอและพยาบาลให้มาดู ตกใจมาก เมื่อหมอและพยาบาลมาถึง เขาก็ยกผมขึ้นแล้วตีผมหลายครั้ง ตีเท่าไหร่ผมก็ไม่ร้อง ไม่หายใจ เพราะตอนนั้นผมยังได้ออกซิเจนจากรกของแม่ ผมมีความสุข เพราะเหมือนกับคนทรงฌาน เวลาหมอตัดรก ก็รู้สึกอึดอัดมาก อยากหายใจ หิวน้ำมาก หมอก็ตีผมด้วย และผมคิดว่าแม่ผมตี ผมโกรธแม่มาก และพูดในใจว่าเรามาเกิดด้วยแล้ว ทำไมมาตีเรา และผูกอาฆาตแม่ด้วย ต่อไปแม่บอกอะไรจะไม่เชื่อฟัง เพราะแม่ตีผม ผมว่าหมอไม่ควรจะตีเด็ก เพราะเด็กจะดื้อ เพราะเขาคิดว่าแม่ไม่รักเขา หลังจากที่ผมออกมาแล้ว ตัวก็แสบไปหมด เพราะเอ็นที่มันรัดตัวผม ทำให้เจ็บแสบไปทั้งตัว เวลามาโดนน้ำเย็นๆยิ่งแสบ แม่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ผมกลัวมาก เวลามันขึ้นและเหวี่ยง เหมือนหัวใจจะหลุดออกจากตัว และเวลาจะลง แม่มาถึงบ้านก็มีคนมาต้อนรับเยอะแยะ เลยมีคนมาอุ้มและดีใจ แต่ผมก็ยิ้มให้พวกเขา แม่เอาผมนอนในท่าเดิมๆ จนหลังและก้นของผมเปื่อยเน่า จนเป็นสีม่วงและสีฟ้าเขียว เจ็บและทรมานมาก เวลาผมเจ็บมาก ก็จะร้องเพื่อให้ท่านมาอุ้ม และเอาไปนอนบนบ่า ก็จะรู้สึกดีมาก แต่ก็นานๆไป ก็ปวดอีก ก่อนตาจะเห็นชัด มันจะเห็นจากขอบตาเข้าไปตรงกลางตา จะมองเห็นแสงไม่ได้ เพราะมันปวดตามาก ต้องคอยเปิดตาไว้นิดๆ เวลาหัดพูดก็ต้องพูดว่าอะไรก่อน ถึงจะถามพ่อแม่ได้ ต้องท่องจำคำนั้น และความหมายของมันวันละหลายๆรอบ คำสองคำก็ดีใจแล้ว ตอนผมยังเด็กๆ สมัยนั้นที่ลาวและนครพนม เขาก็จะได้พูดคุยกับพวกนักขราชหลายครั้ง เขาก็จะมาสอนเรื่องยาสมุนไพรให้ ซึ่งในปัจจุบันบางคนก็มาหาคำตอบว่าเรื่องราวนี้เป็นความจริงหรือไม่ ซึ่งมันเป็นโลกที่ซับซ้อนห่างไกลเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าถึงได้ โลกนี้ไม่มีความหมายของสิ่งใดเกิดขึ้น จนกว่ามนุษย์จะเรียนรู้โลกแห่งความจริงผ่านตัวกลาง จนเกิดเป็นประสบการณ์และความหมายของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เรื่องราวลี้ลับที่ดิฉันเพิ่งเล่าจบไป อาจจะเป็นความจริงของคนกลุ่มหนึ่ง ในขณะที่อาจจะเป็นสิ่งสมมุติของคนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเอง เรื่องราวของพญานาคปรากฏให้เห็นหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบภูมิภาคเอเชีย ดังปรากฏเรื่องราวของพญานาคในพระไตรปิฎกอันเป็นคัมภีร์สำคัญของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท เรื่องราวของพญานาคที่ปรากฏในทุกตำนานมักแฝงไปด้วยความลึกลับ ความศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์มาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ ทำให้ในประเทศไทยนั้น พญานาคได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าแห่งแม่น้ำโขง แสดงให้เห็นถึงการให้เกียรติและเชิดชูพญานาค ดุจดังเทพเจ้าที่ปกครองอาณาเขตแม่น้ำโขง เนื่องจากผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มน้ำโขง มีความเชื่อความศรัทธาต่อพญานาคมายาวนาน จนแทรกซึมอยู่ในสายเลือด ดังคำกล่าวของชาวลุ่มน้ำโขงว่า โขงขาดนาค ข้าวขาดฝน คนก็สิ้นใจ ทำให้ความเชื่อเรื่องพญานาคเป็นอีกหนึ่งในบรรดาความเชื่อพื้นฐานที่โดดเด่นของชาวลุ่มน้ำโขง ซึ่งอาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยชาวลุ่มน้ำโขงเชื่อว่าพญานาคนั้นอยู่ในโลกใต้บาดาลอันศักดิ์สิทธิ์ สามารถบันดาลให้ฝนตกลงในทั้งจักรวาล ประกอบด้วยมหาสมุทรโลกและป่าหิมพานต์ พญานาคจึงมักปรากฏในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวที่ดิฉันเล่าจบไป ท่านเชื่อหรือไม่ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ สามารถเล่าเรื่องราวพิศวงลี้ลับที่ท่านได้เจอ เผยแพร่ให้เป็นธรรมทานให้แก่ผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ